สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ที่มาเจอกันกับเราซื้อนะคะ สัปดาห์นี้เราซื้อจะสอนเรื่องเซิงหมู่นะคะเซิงหมู่ก็คือ พยัญชนะต้นของพินอินนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ในการออกเสียงเป็นภาษาจีนนะคะ ก็คือตัวอักษรภาษาอังกฤษนั่นเอง แต่ว่าเราจะเรียกกันยังไง เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะ ตัวที่ 1 ก็คือตัว B ออกเสียงว่าปัว ปัวนะคะดูปากกลมๆนะคะริมฝีปากแตะกันแล้วก็ออกเสียงว่าปัวเป็นเสียงปอปานะคะ ต่อไป พัว พัว นะคะนักเรียนจะสังเกตได้ว่าก่อนการออกเสียงเนี่ยมันจะมีลมออกมาจากปากนิดหน่อย ค่ะ ต่อไปมัว มัว ฟัว ฟัว สี่ตัวนี้นะคะ ออกเสียงว่าปัวพัวมัวฟัว ต่อไปค่ะ เตอนะคะ อันนี้เตอนะคะคือเป็นเสียงลิ้นนะคะ ที่ไปสัมผัสกับเพดานปากด้านบนแล้วก็ปล่อยลงมานะคะ ออกเสียงว่าเตอ เตอ เสียงต่อต่อนะคะ เตอ เทอ เนอ เลอนะคะเสียงนี้มี4ตัวนะคะ เตอ เทอ เนอ เลอนะคะ เตอ เทอ เนอ เลอ เห็นไหมคะ เตอ เทอ เนอ เลอ ต่อไป เกอนะคะ เสียงตัว G ก็คือเสียงกอไก่นะคะ เกอ เค เฮ เกอ เค เฮสามตัวนะคะ เป็นเสียงที่เปล่งมาจากลำคอเลยนะคะ เกอ เค เฮ ต่อไปค่ะ G G นะคะ เสียงปากแบนๆ ออกเสียงว่า G She C เห็นไหมคะ ปากก็ไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะคะ G She C ต่อไปค่ะ อันนี้นะคะ นักเรียนเอาลิ้นขึ้นมาแล้วก็เกร็งให้แข็งนะคะ อันนี้คือเพดานปากของนักเรียนนะคะ แล้วก็พูดว่าจืเสียงยาวหน่อยนะคะจื ชื่ออันนี้เสียงชอช้างค่ะชื่อ ซือ ซือ ยื ยื เอาใหม่นะคะจื ชื่อ ซือ ยื เอาใหม่ค่ะ จื จื ชื่อ ชื่อ ซือ ซือ ยื ยื ต่อไปค่ะ อันนี้เสียงสั้นนะคะ ปากเนี่ยฟันเนี่ยประกบกันนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแตะกันออกเสียงว่าจือ ชื่อ ซือ จื้อชื่อซือนะคะ สี่ตัวข้างหน้านี้ก็คือจื้อชื่อซือยือลำคอจะสั่นๆหน่อยแต่ว่าสามตัวเนี้ย ลำคอไม่ต้องสั่นเยอะนะคะออกเสียงว่าจื้อ จื้อ ชื่อชื่อ ซือซือ แล้วก็สองตัวสุดท้ายนะคะยี อีนะคะ วู วูนะคะเห็นไหมคะไม่ได้ยากเลยนะคะ นักเรียนเนี่ยฝึกทบทวนแล้วก็ดูวิดีโอซ้ำๆนะคะนักเรียนก็จะจำได้ เดี๋ยวเราซื้อจะให้นักเรียนฟังเพลงนะคะ นักเรียนลองฝึกร้องตามดูนะคะ
歌曲欣赏，声母歌。
ปพมฟตทนลกคหจีชซี จชซรจชซอี อูช声母请你跟我一起读，发音请端要记住。ปพมฟตทนลกคหจีชซี จชซรจชซอี อู是声母，请你跟我一起读，发音请端要记住。เดี๋ยวมาดูเนื้อเพลงนะคะ นี่นักเรียนสามารถไปฝึกร้องได้นะคะเดี๋ยวเราซื้อจะอ่านให้ฟังช้าๆนะคะป พ มฟ ต ทนลกคหจีชซี จชซย จือ ชื่อ ซือ อี วู ชื่อ声母请你跟我一起读 อีกรอบนะคะ ชื่อ声母请你跟我一起读 ก็คือชื่อเชิงหมู่แปลว่า คือพยัญชนะ请你跟我一起读ก็คือ เชิญเธอเนี่ยมาร้องกับฉัน ต่อไปค่ะ ฟาอินชิงต้วนย่าวจี้จู้ฟาอินชิงต้วนย่าวจี้จู้ฟาอินชิงต้วนย่าวจี้จู้ก็คือว่าเป็นเสียง เป็นการเปล่งเสียงนะคะ เราต้องเป็นหลักการเปล่งเสียงเราต้องจำให้ได้นะคะ เดี๋ยวงานของนักเรียนเนี่ยก็คือให้นักเรียนฝึกร้องเพลงเซิงหมู่เกอแล้วก็อัดคลิปส่งมาในกลุ่มไลน์ให้เราซื้อดูนะคะ หวังว่านักเรียนเนี่ยจะส่งมาให้เราซื้อดูเยอะๆนะคะ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ค่ะ ใจเจียน